ฝึกอ่านคำสระอัวโดยมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกสะกด เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำที่มีสระอัวและมีตัวสะกดอยู่ข้างหลัง เวลาเขียนจะตัดไม้หันอากาศข้างบนออกค่ะ อ่านตามครูนะคะ กออัวมอกวม กออัวมอกวม จออัวมอจวม จออัวมอจวม ดออัวมอดวม ดออัวมอดวม ตออัวมอตวม ตออัวมอตวม บออัวมอบวม บออัวมอบวม ปออัวมอปวม ปออัวมอปวม ออัวมออวม ออัวมออวม ขออัวมอขวม ขออัวมอขวม ฉออัวมอฉวม ฉออัวมอฉวม ถออัวมอถวม ถออัวมอถวม ผออัวมอผวม ผออัวมอผวม ฝออัวมอฝวม ฝออัวมอฝวม สออัวมอสวม สออัวมอสวม หออัวมอหวม หออัวมอหวม คออัวมอควม คออัวมอควม งออัวมองวม งออัวมองวม ชออัวมอชวม ชออัวมอชวม ซออัวมอซวม ซออัวมอซวม ทออัวมอทวม ทออัวมอทวม นออัวมอนวม นออัวมอนวม พออัวมอพวม พออัวมอพวม ฟออัวมอฟวม ฟออัวมอฟวม มออัวมอมวม มออัวมอมวม ยออัวมอยวม ยออัวมอยวม รออัวมอรวม รออัวมอรวม ลออัวมอลวม ลออัวมอลวม วออัวมอวม วออัวมอวม ฮออัวมอหวม ฮออัวมอหวม ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กวม กวม จวม จวม ดวม ดวม ตวม ตวม บวม บวม ปวม ปวม อวม อวม ขวม ขวม ฉวม ฉวม ถวม ถวม ผวม ผวม ฝวม ฝวม สวม สวม หวม หวม ควม ควม งวม งวม ชวม ชวม ซวม ซวม ทวม ทวม นวม นวม พวม พวม ฟวม ฟวม มวม มวม ยวม ยวม รวม รวม ลวม ลวม วม วม ฮวม ฮวม